สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่หน้าร้านรินปังนมสด เป็นนม 100% นะครับ ขนมปังสังขยาปังเย็นปังปิ้งนมสดกาแฟโกโก้โอวัลตินสวัสดีครับ
ค่ะ
ร้านเปิดกี่โมงครับ
10 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ
10 โมงถึง 4 ทุ่ม
จ้า
โอ้โห จะเปิดแข่งกับเซเว่นหรือไงครับ
จ้า
<laughs> อันนี้ทำเมนูอะไรครับ
อันนี้เป็นไวท์มอลต์ปั่นจ้า
ไวท์มอส
ไวท์มอลต์นมสดปั่นค่ะ
อ๋อแก้วเท่าไหร่ครับ
30 บาทค่ะ
30 บาท
จ้า
ที่ร้านนี่เมนูอะไรที่ขายดีที่สุด
น้ำส้มจ้ะ
น้ำส้ม
ผลไม้ปั่น
อ๋อ
แล้วก็เมนูนมสด นมสดปั่น
ครับ นี่นะครับ เมนูของทางร้านก็จะมี แตงโมปั่น มีน้ำส้มปั่น ปีโป้ผสมกับนมเปรี้ยว
จ้า รับซื้อค่ะ
และเมนูนี้มาไงครับเนี่ย
จ้า
เมนูเนี้ย
วัยรุ่นชอบจ้ะ
อ๋อ ปีโป้ผสม M150
จ้า
ปั่นยังไงครับเนี่ย
ปั่นใส่โม่ค่ะแล้วก็เป็น
เมนูวัยรุ่นชอบ กินแล้วมันดีดหรือว่าไง
ดี
<laughs> แล้วมือปั่นไม่พูดไม่จาเลยครับมือปั่น
ต้องใช้กำลัง
<laughs> อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นโกโก้ปั่นจ้ะ
โกโก้ปั่นอ๋อ ใครจะทานมะม่วงปั่นก็ทางร้านก็มีนะครับนี่ ถ้าทานได้ร้านก็ปั่นให้ได้นะครับ หยอกหยอก <laughs> โกโก้ปั่นนี้เท่าไหร่ครับ
30 บาท
30 บาท
มีไข่มุกด้วยค่ะถ้าใส่ไข่มุกก็35
อ๋อ
ทุกอย่างถ้าใส่ไข่มุก35สวัสดีค่ะลูกค้ารับอะไรดีคะ
แล้วลูกชิ้นปิ้งนี่มาไงครับ
กินของเราเหมือนกัน
เป็นเมนูเสริม
เสริม
อ๋อ
ไม้ละ5 บาท
คือถ้าทานนมปั่นแล้วเลี่ยนก็ซื้อลูกชิ้นปิ้งไปทานแก้มอะไรประมาณนี้นะ แม่ค้ารับมุกดีมากเลยครับ
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
นี่นะครับ เป็น เมนูแนะนำของทางร้าน มีปังเย็นชาเขียววิปครีมปังเย็นโอวัลตินวิปครีม45 บาท ปังเย็นโอวัลตินภูเขาไฟราดช็อก50 บาท
น้ำปั่นค่ะ
ปังเย็นน้ำเขียว ปังเย็นเผือกหอม35 บาท
เดี๋ยวพวกส้มปั่น
ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ขายดีมากเลยนะครับ ส่วนพิกัดก็จะอยู่ถนนเส้นวัดท้องคุ้งนะครับ ติดกับร้านโอลี่ยำเลย
สวัสดีค่ะลูกค้ารับอะไรดีคะสั่งได้นะคะ ลูกค้ารับส้มปั่นอ๋อส้มปั่น
น้ำส้มปั่นนะครับ ส้มที่นี่ใช้เป็นส้มแท้ๆนะครับ
ส้มแท้จ้ะ มะนาวก็แท้
ครับ
เปรี้ยว
มะนาวไม่แท้นี่เป็นไงครับ
ขม
<laughs> หยอกครับหยอกหยอก แล้วก็ตามสมัยนิยมครับที่ร้าน
มีแมสด้วย
มีแมสขายด้วย
20 บาทค่ะ
20 บาทเท่านั้น
จ้ะ
นี่ครับส้มคั้นกันสดๆน้ำส้มปั่นนี้เท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นปั่นนี่30ค่ะถ้าไม่ปั่นคั้นนี่35เพราะเราใช้ส้มเยอะกว่า
อ๋อ บีบกันสดๆน้ำแตกทะลักให้เห็นเลยครับ แม่ค้าหน้าไม่งอรอไม่นานนะครับ
จ้า แต่ร้อนค่ะวันนี้
อ๋อแล้วด้านในนี่มีโต๊ะให้นั่งด้วย
มีค่ะ
โอ้โหจัดร้านไว้แบบ นี่น่านั่งมากเลยครับ มานั่งทานชิวๆ
จ้า
น้ำส้มถ้าไม่ปั่น35นะครับถ้าปั่น30
ค่ะเพราะเพิ่มส้มอีกหนึ่งลูก
ครับ อันนี้คือผลไม้รวมเหรอครับ
ผลไม้รวมค่ะ
ผลไม้รวมนี่เท่าไหร่
40 บาทค่ะ
40 บาทเท่านั้น
จ้าใส่ทุกอย่างเลย
ก็ จะมี
มีส้มมีมะนาวมีแอปเปิ้ลมีแครอทมีองุ่น
โอ้โห มีหลายอย่างมากครับ
ก็มีบีท
นี่เมนูสุขภาพของแท้เลยเนาะ
จ้า
ขนมปังสังขยาในชุดเท่าไหร่
ชุดละ30 บาท
ขนมปังสังขยาชุดละ30 บาทนะครับ โอ้ร้านนี้ขายครบจริงๆนี่ น้ำแข็งที่นี่ก็ใช้เป็นน้ำแข็งแท้นะครับ
แท้ค่ะเย็นเลย
<laughs> นี่นะครับ เกือบเฮีย แม่ค้าตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ30 บาทเท่านั้น นี่นะครับ นมสดของทางร้านแล้วก็ สังขยา
ในส่วนนี้เป็นเมนูขนมปังปิ้งนะครับ ถ้าอาจจะมืดนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาชมกันครับเมนูของที่ร้าน
นมร้อนเนาะ
สวัสดีแม่ค้าก่อนแม่ค้าทำอะไรอยู่
ค่ะ ทำร้อนๆอยู่ค่ะ
ที่นี่
ตอนนี้กำลังทำนมร้อนอยู่นะฮะเมนูนมร้อนนะครับ
ตัวหอมมากเลยครับ
อย่างนี้ขายเท่าไหร่ครับ
ถุงละ20 บาทค่ะ
ถุงละ20 บาทเท่านั้นเอง
จ้า จ้า
โอ้ถุงละ20 บาทเองนะฮะ ในนมร้อนตรงนี้ใส่ นี่อย่างจะเป็นนมร้อนนะครับ
ยายลูกชิ้นยายนี่โอเคไหม เอาเข้าไหมเอาเข้านี่เลยเหรอ
ที่นี่ก็เป็นนมสดวันต่อวันใช่ไหมครับ
ที่ร้านนี้จุดเด่นคือความสะอาดนะครับ
ตามมาถึงซ้ายนี่
อย่าเอาลูกชิ้น10 ไม้ด้วยนะครับ
จ้า
ทำได้
10 ไม้5 บาทใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ลูกชิ้นไม้ละ5 บาทนะครับหยอกแม่ค้าเล่น ลูกชิ้นที่นี่ก็คือ
10 ไม้
เป็นนมร้อนเหมือนกันหมดเลย
ลักษณะคล้ายๆลูกชิ้นหัวนมของเชียงใหม่นะครับ แต่เป็นลูกชิ้นของ ยี่ห้อลูกชิ้นทิพย์เนาะ ขนมปังตอนนี้ก็ ยังมาใช้ไม่ได้นะครับ
กลัวไหม้ก็เลย
อ๋อ ปกตินี่มันต้องอบประมาณ กี่นาทีครับ
ประมาณ
หรือว่าแล้วแต่
5 นาทีได้
อ๋อ ถ้าชั่วโมงหนึ่งนี้คือไหม้แล้วเนาะ
ไม่ถึง5 นาทีหรอกก็แป๊บแต่ก็ต้องคอยพลิกอ่ะ
<laughs> สตรอเบอรี่ที่นี่ก็ใช้เป็นสตรอเบอรี่แท้นะครับ
จ้า
ยี่ห้ออิมพีเรียลด้วย
จ้า
ที่ร้านใช้มะนาวสดแท้เนาะ
เอาแต่ขนมปังนะครับ นิ้วไม่เอา
ไม่เอาค่ะแม่ค้าก็หวงอยู่
<laughs> อันนี้คือนมข้นหวาน ใช่ไหมครับ โรยด้วยนมข้นหวานเสร็จแล้วก็จะตามด้วยสตรอเบอรี่ จริงๆแล้ว ช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าสตรอเบอรี่นะครับ ถ้าเป็นหน้าสตรอเบอรี่เนี่ยจะใส่เป็นลูกหยอกครับหยอกหยอก นี่นะครับ เดี๋ยวแม่ค้าหยิบมาโชว์กล้องหน่อย ดูว่าหน้าตาน่ารับประทานเพียงใด อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
25 บาทค่ะ
25 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ น้ำจิ้มนี่ แยกไปได้ไหมครับ ครับ
สวัสดีค่ะ รินปังนมสดค่ะ รินนะคะ เจ้าของร้านค่ะ ร้านน้ำของเราเนี่ยจะชงด้วยนมสดแท้ 100%นะคะ ส่งตรงจากฟาร์มบ้านบึงเลยค่ะ เมนูเด็ดๆของเราก็จะเป็นนมสดปั่นนะคะ โกโก้ปั่น ชาเขียวปั่น ชานมนะคะ มะพร้าวน้ำหอมจากบ้านแพ้วปั่น หอมมันอร่อยมากเลยค่ะ เมนูทานเล่นของเราก็มีนะคะ เฟรนช์ฟรายทอด นักเก็ตไก่ ลูกชิ้นทิพย์นะคะ อากาศร้อนๆอย่างนี้ พาเด็กๆมานั่งทานที่ร้านได้นะคะ เมนูปังเย็นเราก็มีหลากหลายเมนูเลยค่ะ พิกัดของเราจะอยู่เส้นวัดท้องคุ้งนะคะ ติดกับร้านโอลี่ยำค่ะ สาขา 2 ของเราก็มีนะคะ อยู่ที่ ตลาดมิตรสัมพันธ์ 8 เส้นบ้านปึกค่ะ ยังไงถ้าสะดวกสาขาไหนก็แวะลองทานได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ